เนื่องจาก ปัจจุบันนี้เรามีหนังสือว89ของ กรมบัญชีกลางที่ แจ้งไว้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับทางสพฐเองก็ได้จัดสรรงบประมาณ ไม่ว่าจะในส่วนของงบลงทุนไม่ว่าจะเป็นค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างนะครับค่ารุภัณฑ์ รวมทั้งงบประมาณที่เราจะต้องจัดในโอกาสต่อไปอีกหลายรายการนะครับ ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกับการปฏิบัติ โดยเฉพาะท่านผู้ในการ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ของเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตนะครับทั้ง เขตเดิม225เขตและเขตใหม่อีก20เขตพื้นที่นะครับ ท่านก็จะต้องเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ท่านจะต้องเป็นผู้คอยแนะนำ นะครับให้ เจ้าหน้าที่ พัสดุของโรงเรียนซึ่งเราปัจจุบันเรามีโรงเรียนอยู่ประมาณ 30,000 โรงเรียนรวมทั้งการศึกษาพิเศษ เราจะต้องมาช่วยกันทำความเข้าใจนะครับต้องเรียนว่าว89นี้ ออกมาเพื่อต้องการที่จะ ส่งเสริมการใช้ ผลผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตหรือการจัดหาพัสดุที่ ส่งเสริมนะครับ SME นะครับหรือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับอันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักนะครับ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็ เพื่อส่งเสริมสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเจตนาจริงๆก็คือต้องการให้ ส่งเสริมนะครับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและก็ สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยมันก็จะมีหลักเกณฑ์ มีเรื่องของแต้มต่อมีเรื่องของการ ดูแลว่าเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไรการจัดซื้อจัดจ้างในปัจจุบันเนี่ยต้องไปดูหลายตัวเกี่ยวข้องกันทั้งหมด ตั้งแต่ตัวใหญ่คือพรบนะครับกฎกระทรวงระเบียบและว89เนี่ยนะครับ กฎกระทรวงทุกฉบับที่เกี่ยวข้องท่านก็ต้องดูฉบับกฎกระทรวงเรื่อง กำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐส่งเสริมสนับสนุน2163ใช่ไหมฮะก็มีอยู่นะครับเราก็ต้องดูนะครับแล้วก็มาดูเชื่อมกับว89นะครับแล้วก็มาดูวิธีปฏิบัติ ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ท่านผอ.กลุ่มการเงินและสินทรัพย์ทุกท่านทุกเขตนะครับเราทราบดีว่าท่านทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียน เป็นผู้ที่คอยแนะนำช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ ท่านก็มีภาระที่ค่อนข้างจะหนักเพราะว่าท่านมีบุคลากรก็ค่อนข้างจำกัดนะครับโรงเรียนที่ท่านดูแลอยู่100 ถึง 200โรงเรียนนะครับ ทุกโรงเรียนก็หวังพึ่งนะครับท่านก็ ต้องเป็นพี่เลี้ยงและก็ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องแนะนำ ให้โรงเรียนปฏิบัติได้ถูกต้อง นะครับปลอดภัยและก็ เมื่อทุกโรงเรียนเข้าใจปฏิบัติได้นะผมมั่นใจว่าใน ตอนสุดท้ายคือเราก็จะเกิดประโยชน์ นะเกิดประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณนะครับกระทรวงการคลังหรือสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางก็พยายามออกระบบระเบียบต่างๆให้เรา สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบจัดซื้อจัดจ้างในระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะนั้นวันนี้เราเองก็จะต้อง ทำความเข้าใจจะต้องปรับตัวนะครับจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับการประชุมพิจารณาก็สามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เกิดผลดีกับราชการนะครับเกิดผลดีกับการ พัฒนาคุณภาพการศึกษาในโอกาสต่อไป